ดวงตากับริมฝีปากคิดว่าเจมส์เขาชอบอะไรคิดว่าอวัยวะไหนของตัวเองมีเสน่ห์ อ่า
ดูดีทั้งคู่เลย
เอาจะหมดเวลาแล้วสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาเฉลย
ผิดแน่เลยอ่ะ
อ๋อ
เฉลย อ้าวยังเอาเฉลยมาแล้วริมฝีปากโอ้โหผมมองไม่เห็น อ่ะริมฝีปากทำไมถึงเลือกริมฝีปากอะเจมส์
เพราะว่าจริงๆอ่ะเจมส์อะรู้สึกว่าคือไอ้ตอนแรกอ่ะเจมส์ไม่ไม่เจมส์แบบไม่ชอบปากของตัวเองเลย
อ่า
ใช่แต่เจมส์จะชอบตาของตัวเองมากกว่าแต่แบบว่าพอได้รู้จักกับทุกแบบกับทุกๆคนเนี่ยทุกคนก็จะชอบแบบพูดเกี่ยวกับอ่าพูดเกี่ยวกับเรื่องปากเจมส์อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
อืมอืมอืม อ๋อริมฝีปากแบบ
แล้วแล้วเราก็เลยเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราเอาตามที่ทุกคนชอบมากๆน่าจะดีกว่าครับส่วนใหญ่เป็นปาก
อ่าอ่าอ่า อืมเป็นแบบเหมือนริมฝีปากแบบดูมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแบบแบบบางบางคนก็บอกว่าเจมส์ฉีดมาหรือเปล่า
อ๋อไม่นะธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ใช่ที่มันตุ๋ยคือร้อนในครับ <laughs> มัน
อ๋อกินของเผ็ดๆเยอะเออไม่ใช่หรอก
เออ คุณเล่นไม่ได้โอเคโอเคครับ
มา ก็ต้องถือว่าเลือกได้ดีเลือกได้ดี